สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะฮะคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของปากผู้ให้นะครับในตำราโหงวเฮ้งเนี่ยเขาเปรียบเสมือนใบหน้าเราเนี่ยเหมือนกับธรรมชาตินะครับมีภูเขา มีสายน้ำนะครับแล้วก็ บ่งบอกตำแหน่งต่างๆบนใบหน้าเราเนี่ยเป็นธาตุทั้งห้านะครับอย่างตรงนี้ภูจมูกเนี่ยคือภูเขาจมูก คางนะครับเป็นธาตุน้ำหน้าผากธาตุไฟ ใบหน้าของเราเนี่ยถ้า ใบหน้าใหญ่ปากต้องใหญ่ถือว่าสมดุลถ้าใบหน้าเล็กปากใหญ่เสียหาย ใบหน้าเล็กปากก็ต้องเล็กฉะนั้นจะยึดหลักความสมดุลทั้งห้าส่วน แต่คลิปนี้ผมจะมาเล่าจุดง่ายๆที่เพื่อนๆสามารถเอาไปดูได้คือ คือว่า รูปของปากเนี่ยปากที่ดีคือ มุมปากทั้งสองด้านเนี่ยอยู่ระหว่างกึ่งกลางของลูกตาดำนะครับเราลากเส้นขีดมาตามภาพเนี่ยลงมาข้างล่างเนี่ยมุมปากของด้านเนี่ยคืออยู่กึ่งกลางของลูกลูกตาดำพอดีคือลักษณะปากที่ดี ปากที่ดี ต้องมีรูปปากบนกับปากล่างเนี่ยเท่ากันหรือว่าไม่หนาไปไม่ใหญ่ไปนะครับเขาบอกว่าผู้ชายเนี่ยปากบนต้องหนากว่าปากล่างเพราะว่าเป็นผู้นำเป็นผู้ให้เป็นผู้ที่จะดูแล ความหมายของปากบนมากกว่าปากล่างคือปากที่ดูแลนะครับส่วนผู้หญิงเป็นผู้ตามธรรมชาติสร้างมาให้ว่าเป็นผู้ตามเป็นผู้รับนะครับฉะนั้นผู้หญิงควรจะปากล่างหนากว่าปากบนนะครับทีนี้ ลักษณะของมุมปากที่เชิดขึ้นเป็นรูปพระจันทร์ยิ้มแงะ นะเป็นลักษณะที่ดีในขณะเดียวกัน รูปพระจันทร์คว่ำเป็นลักษณะที่เสียเพราะว่าอะไร คนที่มุมปากเชิดขึ้นมักจะมองโลกในแง่ดีนะครับแล้วก็มีความกล้ามีความ คิดบวกนะส่วนคนที่มุมปากคว่ำส่วนใหญ่ก็คือ อชอบคิดลบก็คือมีความเครียดหรือว่ามองโลกในแง่ลบหรือว่ามีอมทุกข์ง่ายๆว่าอมทุกข์อย่างผมอะทำปากปกติอะดูนะผมทำปากปกติปุ๊บแล้วเนี่ย ปากผมจะเป็นรูปรูปของพระจันทร์คว่ำ อย่างเงี้ยอันนี้คือธรรมชาติสร้างมาว่าเราอาจจะมีความอชอบอมทุกข์ชอบคิดเยอะอะไรเงี้ยนะครับก็ก็เป็นเป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างมาแต่ที่ผมมาทำคลิปเนี้ยแล้วจะเป็นจุดสังเกตที่ทำให้เพื่อนดูว่า บุคคลคนเนี้ย เป็นผู้ให้หรือผู้เสียสละดูง่ายๆนะครับดูที่ ริมฝีปากนะครับดูที่เนื้อบนริมฝีปากเนี่ย ถ้าปากบนหนา กว่าปากล่างแสดงว่าเป็นผู้ให้เป็นผู้เสียสละเป็นผู้ ผู้เลี้ยงอ่ะผู้เลี้ยงผู้เปย์อ่ะง่ายๆนะยิ่งดูรูจมูกกว้างๆรูปรูปหน้าใหญ่ๆมีเนื้อจมูกมีเนื้อแล้วปากบนหนากว่าปากล่างนะไปนะแต่หลักง่ายๆที่ดูว่าคนนี้เสียสละหรือว่าคนนี้ให้ อ่ารับผิดชอบหรือว่าอ่าเป็นผู้เลี้ยงอย่างเงี้ยก็ดูปากบนปากบนหนาปากล่างหรือเท่ากันหนาหรือเท่ากันกันก็ได้นะ แต่ในขณะเดียวกันปากล่างหนาปากล่างเนี้ย หนากว่าปากบนนะครับจะเป็นผู้รับ ถ้าไปไปสมมติว่าไปวงเนี้ยไปกินข้าวเนี่ยคนที่มีลักษณะปากดังกล่าวอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นผู้ให้ก็คือเลี้ยง ดูแลเสียสละแต่คนที่ปากล่างหนากว่าปากบนก็คือรับ ไม่เลี้ยง หรืออย่างมากก็หารกันนะจะจะจะเป็นผู้รับมากกว่าจะใช้เหตุผลมากกว่าเพราะว่ามันเป็นจุดบ่งบอกถึงว่าถึงถึงจุดของการรับนะครับก็ลองไปสังเกตดูแต่ถ้าเกิดปากเท่ากันอันนี้ใช้เหตุผลนะอาจจะเลี้ยงบ้างเลี้ยงบ้างผัดกันเลี้ยงบ้างหรือว่าต่างคนต่างแชร์ อ่าเป็นเป็นจุดที่อ่าไม่ค่อยมีใครรู้นะแต่ว่าผมเก็บสถิติมาแล้วก็ลองเอามาบอกต่อเท่านั้นเองนะฮะปากเนี่ยภาษาจีนเรียกว่าโขนะครับเป็นตัวแทนของดาวพุธนะดาวพุธคือดาวเจรจาดาวการพูดการจาสังเกตว่าคนที่ประสบความสำเร็จกับทุกคนเนี่ยเขาค่อนข้างจะมีการพูดจาที่ดี วาจาฉะฉานคือปากเป็นเอกนั่นเองนะฮะฉะนั้นตรงนี้เป็นตัวแทนของดาวพุธดาวพุธจะต้องดีนะครับมันเลยมันเลยทำให้จุดตำแหน่งของปากหรือว่าตำแหน่งธาตุน้ำเนี่ยดีนะครับก็ลองเอาไปสังเกต เพื่อนๆดูหรือว่าคนรอบตัวดูว่าสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ย มันใช่หรือเปล่าเพราะว่าในเรื่องของปากมันมีเยอะมากมันสามารถดูได้หลากหลายรูปแบบมากแต่วันนี้นะครับคลิปนี้ผมมาเล่าให้ฟังว่าปากผู้เสียสละคือปากบนหนานะครับปากบนหนาเนี่ยแล้วก็ถ้าเชิดขึ้นถ้าริมริมฝีปากโมอ่าขอบปากเนี่ยมุมปากเนี่ย เชิดขึ้นเนี่ยเป็นเป็นพระจันทร์เป็นยิ้มเนี่ยยิ่งดีเลยนะครับเป็นแปลว่าใจดีแล้วก็เลี้ยงด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดปากล่างหนานะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายส่วนใหญ่ก็ รับนะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับก็ขอบคุณที่ทุกคนรับชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ไว้นะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆนะครับ